เอาเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
รอบ
กูจะจัดให้สาสมเลยทีเดียวเชียว
รอบนี้แหละจะระเบิดยัดหน้าเพื่อนกู
กูจะทำให้พวกมึงรู้ซึ้งถึงคำว่าแป๊ก <laughs> กูจะทำให้มึงร้องต่อหน้าเพื่อนมึง เหมือนที่กูร้องต่อหน้าเพื่อนกูแตก
โอ้ยกูแตกแล้วโอ้กูแตกแล้ว
แตกแบบไม่ได้คานด้วยนะคือแตกหายไปเลย
แตกแบบ
โผล่มาทีไปแบบไปดูจอเพื่อนแล้ว
กูแตกแล้ว
มึงก็เป็นคนอย่างเนี้ยเนี่ยสังคมไทยอ่ะมันถึงเป็นอย่างเนี้ยแล้วถามว่ามีให้ดูแบบเนี้ยถือว่าชอบไหมชอบ
เสื่อมทุกวันแบตกูเนี่ย
หมายถึงมึงอ่ะ
กูเห็นทุกวันเสื่อมทุกวันแบตกูเนี่ย
นี่เราไม่ได้ โอ้โหเราไม่ได้เต้นแล้วว่ะ
ลงไหนอ่ะ
โอ้โห ลงนี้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  รอบนี้จริงแล้วจริงแล้วเดี๋ยวเครื่องบินมาทางไหนวะเนี่ยอ๋อ
ล่างสุด
มาจากทางเหนือใต้ออกตก
เมืองล่างสุดที่ถึง
ตะวันตกเราจะลงไปทางทิศใต้ทาง82ลิกดาเหนือ46ลิกตาใต้องศา80ลิกฟาเรนไฮต์อะไรกูวะลงนี่ลงนี่เชื่อใจเชื่อใจ
ทำไม ทำไมมึงเลือกลงเมืองเล็กวะ
เราไปเมืองเล็กก่อนแล้วเราก็ไต่เต้าไงลงยัง
ลงละกูกระโดดพร้อมมึงเนี่ย
โอเคโอเค
กดติดตามมึงไว้
เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูเฮ้ยกดติดตามเลยเหรออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ
แล้วเดี๋ยวกดอะไรให้
สวัสดีครับ
กด unfriend แป๊บนึงนะ
เขียน report ด้วย
เดี๋ยวบล็
สแปม
อกเลยแล้วกัน
บล็อกเลยครัว ขอกพูดมีเพราะอะไรบ้างมึงอะ
เดี๋ยวลงสี่หลังนู้นนะ
เอ้ยไม่มีใครลงตามมาเลยวะ โอเคโอเคโอเค
จะได้ไม่แย่งกันฟาร์ม
คือเราจะเป็นใหญ่ในที่แห่งนี้ก่อนแล้วเราค่อยไต่เต้าขึ้นไปเว้ย สวย
นายจะใช้เต้าไต่ขึ้นไปใช่ไหม
เฮ้ยไอ้นี่ก็รู้ดีเกินโอ้ first aid ขอบคุณครับอาริกาโต อาริกาโตอาริกาโตคืออะไรอะอ้ำอ้ำอย่างเงี้ยอ้ำ โอ้ ขอบคุณครับแอปก่อน 1.5 เอาไหม
ทำไมวะ
เชี่ยมาใส่เดี๋ยวมาเผาเล่นนะ
เกาะ
SLR นี่ดีปะ
เกาะ
SRCC อุ้ย มันคืออะไรนี้
เออเจอยาแล้วมึง
เอาซะแล้วแล้วมันเอาเร็วจังวะ เอาคูณ2ไหมหรือว่าคูณ4
เก็บให้หมดเลย เฮ้ยหน้าไม้นายเนี่ยเอาป่ะนายชอบเล่นไม่ใช่เหรอ
ใช่กูจะเป็นแดเร็วแล้ว เอาคูณ2คูณ3คูณ4กูมีให้มึงเลือกกระเป๋า2มีนะเอาป่ะ
อะอะไรนะ
กระเป๋า2
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเอาเลยแล้วกระเป๋าแน่
พามพาม
ชิบหายแล้วมีอยู่ตัวหนึ่ง แสดงว่าอีกตัวนึงต้องมีดิ โอ้ยชิบหายแล้วจริงด้วย
โดนแน่
แอปแอปแอปเพื่อนรัก
ๆโดนแน่ๆ
เพื่อนรัก เพื่อนรัก แอป
เหมือนจะตายให้ได้
เฮ้ย
กี่ตัวกี่ตัว
มันมาเป็นคู่อ่ะระเบิดก็ไม่มี
มาละกูอยู่ด้านนอก อยู่ข้างๆมึงเนี่ย
มันอยู่ในบ้านมันอยู่บ้านหลังนี้บ้านสีฟ้ามันออกข้างเพราะว่ายางเว้ยมันอยู่ในบ้านอยู่
บ้านไหนหลังสีไหน
หลังสีฟ้าข้างหน้ากูเลยมึงมี scope ไหมโอ้ยชิบหายกูมี scope นี่หว่าอีเวน
อ๋อ
ข้างหน้าแต่ปืนกูมันใกล้อ่ะปืนกูเป็นปืนอ้ำอ่ะมันยิงไกลได้ป่าวะกูไม่รู้อ่ะแม่งระแวดระวังชิบหายเลยเดี๋ยวมองข้างให้ อุ้ยเฮียตกใจ เนี่ยนะ กูอ้อม เดี๋ยวพี่ดา สวยมีคนนึงอยู่ข้างในเหรอ หรือว่ายิงจากข้างนอกวะ
ดูเช็คให้
มันมีเสียงปืนเมื่อกี้อยู่หรือมันเสียงปืนมึงวะ
ไม่ได้ยิงเลย
เมื่อกี้กูยิงหัวแตก
ตาย
โอ้ย สวยไม่มีแล้ววะไม่มีแล้ววะเสียงหลงวะ เฮ้ยเรา save ว่ะการฝึกฝนคือการเรียนรู้อ่ะการเรียนรู้ความเข้าใจ
การเรียนรู้คือการไม่เข้าใจเหี้ย ยิ่งเรียน
<laughs> มึงอะมั่วแล้ว
ยิ่งเรียนยิ่งโง่เหี้ยตอนนี้
ยิงเรียนยิงโอ้ย
อย่านะ
ดีมีลั่น โอ้ยปืนอ้ำแม่งดีชิบหายเลยโว้นี่แหละที่ชายตามหามานาน มาดิ
รูดของจากไอ้ตัวนั้นมายัง
รู้ละหมวกสองก็มีอุ้ยกระสุนปืนดำกระสุนปืนดำกระสุนดำปืนดำเฮียเลยล่ะ
เฮ้ยมีคน
ไหน มึงยิงใครวะ ใช่เปล่าหมูป่าเปล่าทุบ จะ <laughs> เดี๋ยวกูจะใส่เดี๋ยวกูจะใส่แบบฉากแบบกระทะให้ปิ้ง ปัง ปิ้ง
เฮ้ยชุดเท่ว่ะ
ไหนใส่ดูใส่ดูดิ เอ้ย เท่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไม่ใส่เท่กว่านะ
นี่ ใจมึงอะหมกมุ่น
<laughs> มีอะไรไหมเนี่ย แฟลชไรเดอร์คอไม่มีอะไรเลยปะเฮ้ยพวกเรานี่มัน ห้าวหาญว่ะเกรียงไกรว่ะเฮ้ มาดิ ไม่กลัวกับเพื่อนกูอะกูถือปืนใหญ่อะพร้อมมาดิแตกไปข้างหนึ่ง
นี่ไงระเบิดระเบิดแต่ไม่เก็บระเบิดปะ
ไม่เคยได้ยิงระเบิดสักทีส่วนมากตายก่อน
นี่ระเบิดอันนั้นแฟลก เหี้ยมันเก็บไปแล้ว
<laughs> อ๋อ
มึงก่อนโยนมึงก็ดูด้วยมึงโยนอะไรออกไป
พวกเรา ฮะ
ก่อนโยนมึงดูด้วยนะ
<laughs>
กูละระแวงจริงๆเลย
เฮ้ยพวก ข้างบนนี้มึงไอ เฮ้ย ใจ ตกใจเสียงรอยเท้าเพื่อนกูนี่แหละ
รอยเท้า
ไปข้างบนไหม
ตกใจเสียงรอยเท้า
กูว่ากูพูดเร็วไปมันก็ชักไม่ดีแล้ว <laughs> เร็วสุดไม่ได้ดีสุดเสมอไปแฟด สวย
โยนหน้าหลังเลยเปล่าวะเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยปืนอ้ำแม่งดีชิบหายเลย โอ้โหอ้ำ เดี๋ยวอ้ำแล้วก็ทำหน้าสแวักอะทำหน้าแบบเอาปากกัดปากอะ สวย ดี
ผู้หญิงเหี้ยอะไรวะ
อ้าวมึงยิงเหี้ยไหนน่ะ
ตายยังวะ
ตายแล้วเมื่อกี้มันขึ้นอะไรวะ
อยู่ไหนวะศพอะ
เอ้ยเหี้ยตัวเอ้ยโอ้โหมึงคาไปถึงนู่นเลยเหรอ
มีคนวิ่งมา
ไหนทางไหนอะ
ดาว
กูขอเอาไอ้นี่ก่อนแล้ว หมันไส้มานานแล้วหมันไส้ มึงใช่ไหมที่อยู่บนเครื่องบินแล้วเสียงดังอะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า เออใช้อย่างนี้ดิวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ก๊อกสองเหรอ แล้วกูก็หายไปในเงามืดโอ้โห
ซ้ำมันต้องซ้ำ
แม่งสโมกดีไปแล้วว่ะ โอ้โหเข้าใจในหัวปีลีออนกูหรือยังนี่แหละ ที่จะเอาไว้ใช้เผด็จศึกพวกมึงละ เฮ้ยไอ้ข้างหน้าที่มึงยิงตายตรงเนี้ยครับ ใช่ไหม ข้างบนเนี่ย
เออนั่นน่ะศพยังคาเลยไอ้ตัวนู้นรูทหมดยังเหลืออะไรที่มีประโยชน์ไหม
โหพุท ฮะ เออว่ะเอ้ยไม่มีเพราะของที่มีประโยชน์อยู่ตรงกูหมดแล้ว
ไปตัวนู้นเลยดีกว่า ชีเน่
จีเน่ ไหนวะ
จงไม่เห็นต่อไป
ไปนะไม่ เฮ้ยรู้ยา first aid kit painkiller โอ้ยกูเก็บมาได้เต็มแล้วนี่หว่าหอยเป๋าเต็มแล้ว
มึงใช้กระสุนเขียวปะ
กูเก็บมาหมดเลยอ่ะมึงใช้กระสุนเขียวป่ะ
กูใช้เขียวกับ ดำ
ดำกูมีเขียวกูมีอุ้ยชิบหายกูไม่เคยถือปืนอื่นเลยนี่หว่า
อยากได้ระเบิดอ่ะ
เอาไปดิเนี่ยไอตัวนี้มีอ่ะมีลูกเกี้ยงแล้วก็
แต่ ช่ องเก็บกูเต็ม
smoke แม่งดีชิบหายแล้ว UMP เนี่ยชิบหายแล้วกูไม่มีปืนอื่นใช้เลย ลืมเก็บปืนอื่นคนอื่นเข้ามา เฮ้ยใครทิ้งกระป๋องอยู่งี้โอ้โห ไอพวกนี้ไม่รักโลกเลยว่ะ <laughs> แม่งกิ้งไปกิ้งมาด้วยทำมาดีชิบหายเลยว่ะ เอาไปแล้วเหรอ รีบไปไหนอะคุยกันก่อนดิ
กูไม่รู้กูมาคนเดียว
<laughs> อะไรวะอย่าปล่อยให้เหงาดิ แตก เฮ้ยใครจุดประทัดวะ ฮะแน่ไม่มีวะ
เฮ้ย บนเขาบนเขาบนเขาสองคน 355 355ยอดเขาสองคน 355
มีเหรอ อยู่ไกลปะ 3 5 5 3 5 5
มันหมอบอยู่มันหมอบอยู่
3 5 5 3 4 5แล้ว3
มีปืนสไน
5 5
355
3 4 4 5 4 6 3 5 5อ๋อ กูไกลจัดเลยกูไม่มีสโคปอะเอ้ามีอยู่นี่หว่า ทำไมเสียงมันออกวะ ไหน3 5 5มึงแอป
ก็บนเนินนั่นไง
หรอ
เออหมวกแวบแวบแพมๆอยู่ไหนเห็นปะเนี่ย
หมอบก่อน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  เดี๋ยวแตกนะ
เล่นข้างหลังก่อนเล่นข้างหลังก่อนเดี๋ยวเอาข้างหลังก่อนมาเอาข้างหน้าไป
เฮ้ยมันยิงมึงอ่ะเอากูอยู่อันนี้กูต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมกูนั่งให้กูนั่งอยู่เฉยใช่ไหม
คุมคอยดูทางนั้นไว้ถ้ามันเคลื่อนไหวแล้วบอก
เล็กมากเลยอ่ะที่หายปืนอื่นก็ไม่มีด้วย กูก็ลืมเก็บเจอแมกนัมกูแมกนัมลูกโม่เนี่ยอันเดียวกันปะวะ อุ้ยชิบหายแล้วยืนทำไมวะทำแท้แท้แท้ทำแท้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 ทำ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 
ปัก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 
<laughs> มองไม่เห็นเลยอ่ะเอ้ยเราอยู่ในวงปะวะโอ้โห
เดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามา ถ้ามันไม่เข้ามามันก็อาจจะอ้อม
เฮ้ย โอเค มึงเก็บแผนมึงเก็บไปที่มาไว้ก่อนเดี๋ยวงง อุ้ยตกใจเสียงมึงยิงนี่แหละมึงยิงทำไมเสียงมันออก Discord วะ
ใช่เหรอ
เออ แทดไม่เห็นมันเลยอ่ะเดี๋ยววงภาวนาว่าวงจะอยู่ตรงเราโอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่
มีคูณ3
กูมีคูณ
กับที่เก็บเสียง
3คูณ 2เหมือนกันมึงเอ้ามึงยิงมันตายอ่ะแถวนั้นอ่ะ
ตรงเนี้ย 2ตัว
เอาหายิงก็ไม่บอกไหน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 
อีกตัวหนึ่งมันยิงกันตายอยู่แล้วไงแล้วกูมาเห็นอีกทีหนึ่ง
อ๋อไปด้วยไปด้วยไปด้วยแป๊บนึงเราแป๊บนึง stamina หมดว่ะ
มีคูณ3ด้วยนะ
คูณ3กูมีอยู่แล้ว ขาดอย่างเดียวขาดปืนเนี่ยเหี้ย
งั้นกูทิ้งเลย
เก็บกระสุนแต่ขาดปืนไหมไหนไหนไหนจ๊ะ
เนี่ย2 กล่องใกล้ๆกันเลย
อ๋อช็อปแหลกแจกทอง
ทางนู้นเคลื่อนไหวป่ะน่ะ
ไม่รู้ว่ะ
<laughs>
<laughs> M416 เฮ้ย M416 ของดี ช็อปเลยช็อป
เหลืออีก10คน
โอเค
5 ตี้
กระสุนสีฟ้าเอ๊ะ UMP มันใช้กระสุนสีอะไรวะชิบหายแล้วลืมเลย ทอมมี่ UMP อ๋อกูมีกระสุนสีเขียวมึงเอาไหม
<laughs> กูเต็มแล้ว <laughs> กระเป๋า3ด้วย
เอา ชิบหายแล้วกูเก็บกระสุนสีโอ้โหกระสุนสีดำมาซะเยอะเลยแต่ถือปืนกระสุนสีเขียวไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยไหนแน็กไอ้กล่องนึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮียนี่ ไอ้เฮียนี่ก็ช็อปมันเลย <laughs> มึงคิดว่ามึงเดินตลาดอยู่หรือไงเนี่ย
<laughs> โอ้ เหี้ยเสียดายกระสุนสีดำชิบหายเลย
ดูข้างหลังให้ด้วยนะ
เออ โอ้แม่งจุด blind site เหี้ยจุดอับชิบหายเลยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายง่ายเดี๋ยวตายง่ายเดี๋ยว หาที่หมอบกันถูกตรงนี้แม่งแตกง่ายๆเลยเนี่ยขึ้นข้างบนกัน เออมันได้อย่างนี้อยู่ปะ เฮ้ย อันนี้
แถวนี้ไม่เจอใครแล้วว่ะ
โอ้เหี้ย
นู่นไงยอดเขานู่นน่ะ
เขาแม่งโลนใช่ไหมไม่เป็นไรเรายังอยู่เอ๊ะเราไปตรงที่ ให้อยู่ในวงดีกว่าก่อนดีกว่าวะ
4 วิวงจะบีบข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไหนวะ
เนินข้างหน้าเลยเนินข้างหน้าเลยมันเพิ่งวิ่งลงไปเมื่อกี้
หมอบตรงนี้ก่อน
ถ้าย่องไปอะได้อยู่มันลงไปเลยอะมันไม่ได้
อ๋อ
ไอเนี้ยมันไม่ได้อยู่บนเนินมันลงไปเลยแต่เราจะตลบหลังมัน
แล้วเราก็โดนอีกคนหนึ่งตลบหลังทีหนึ่ง
มึงจะเข้าก่อนหรือให้กูเข้าก่อนอีกคนหนึ่งคอยซับอยู่ไกลๆก็ได้นะ
มึงเข้าก่อนเดี๋ยวกูตาม มึงเข้าก่อนเดี๋ยวกูตาม
เออมันจะได้นึกว่ามาคนเดียวไง
เอออ๋อใช้
นู่นไง
เขาเป็นอะไรนะคอมเพนเซอร์เขาเป็นเอ้ย ไหนวะ
หลังหินหลังหิน
หลังหิน
โอ้ใครยิงวะ
หลบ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 ซ้ายมือเปล่า
ยอดเขานู่นเลยไอ้เหี้ย
หลบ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 
เขียวๆนู่นเลย
ว่าหลบเพราะว่าเราอยู่ ในที่ที่วงมันบีบอะ เดี๋ยวมันต้องมาชัวร์ชัวร์ อุ้ยใกล้ๆดีกว่า
เออใกล้ๆเองข้างหน้าเองเนี่ย ไอตัวเหลืองที่กูเล็งยิงตอนแรกแม่งล้มไปละอยู่นะอยู่นะสีเขียวไกลๆนู่นเลยฝั่งนู้นเลย
เออ อ๋อเหรอ เฮ้ยยิงไอ้เขียวได้ปะวะ
ได้ดิมีสโคปปะล่ะ ยิงกดมัน อย่ายืนอยู่กับที่นะ
โอ้เจ็บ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 หนักมากเจ็บหนักมาก
ฮิวได้ฮิว
อุ้ยไอ้เหี้ยล้มเลย สัตว์เอ้ยยิงแม่นเกิน อุ้ยไม่โดนนะไม่โดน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  เหลือ3คนเองเหรอเอ้าเหลือ3คนเองนี่
เออเราสองมันหนึ่งไง
ไอ้เหี้ยเราแพ้นี่ฮานะ มันมายังมันมายัง อ้าว
จบแมตช์อ้าว
อ้าว
ที่อะไรเนี่ย
อ้าว เหี้ยอะไรเนี่ย มึงไม่ให้กูโชว์หน่อยเหรอ
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยยิงคุณล้มแล้วก็ตายไปไอ้สัตว์ตัวแตก
แม่งถือระเบิดกำใส่ตัวเองเหรอวะ
เออ
กูได้ยินเสียงดังระเบิดดังตุ้มเมื่อกี้ มันไม่จะจบแมตช์
มอบเหรอ โอ้โหเป็นแชมป์แรกที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยภูมิใจ
<laughs>
เฮ้ยแต่ก็โอเคชนะแล้วถือว่าโอเค เฮียสบายใจแล้ว
ชนะแบบงงๆเลย
งงเต็กเลยโอ้เออว่ะ
ได้ยังไงวะ
เฮียกูเปิดหน้านี่ค้างทิ้งไว้ก่อน ไม่หนอไม่เล่นต่อแล้วว่ะ เพราะการได้ที่หนึ่งของพวกกูนี่รู้สึกมันยากเหลือเกิน ถ่ายรูปส่งแม่ก่อนถ่ายรูปส่งป้าข้างบ้านก่อน
<laughs>
ที่หนึ่งเว้ย เฮียมัน
วิ่ง
อารมณ์เหมือนคนไม่เคยได้ที่หนึ่งมาก่อน
วิ่งไปอุ้มป้าข้างบ้านเนี่ย เขย่าป้าข้างบ้านเนี่ย
ป้า มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่โอ้โหไอ้นี่มันเห่อเว้ยเฮียเปิดทิ้งไว้จนมันทั้ง
<laughs>
reload เองเหรอวะ อะไรวะ
มึงจะเปิดทิ้งไว้จริงๆเด็
โอ้โหแม่งเอาเรื่องว่ะเราอะ